เราเราจะนั่งรถไปอีกเจ็ดกิโล นะเจ็ดกิโล ห้านาทีถึงไหม อ่าเป็นสิบนาทีนะ
จมหมดแล้วครับ ไฟหมดแล้ว
มันห่าง
จากนี้ลงลำน้ำแม่ต้า แม่ต้าแม่ต้าเป็นลำน้ำสาขาหนึ่งแม่น้ำยม
แม่จากนี้ไปถึงแม่ต้ายาวยาวเท่าไหร่
เรา สร้างทางต้อง เราจะเอาปั้นจันที่อยู่ฝั่งนะ มายก
แหกโค้งไอ้รางที่ผ่านมาสักสิบเมตรห้าเมตรมันไม่เป็นไรเพราะมันมันมันตีโค้งข้ามมา แล้วก็
เราทำทางเข้าเข้ามาเพื่อให้ท่าน เราจะ ยกยก ยกคันนี้ เรียกข้างทาง
ให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรโดยใช้รถไฟเนี่ยรถไฟวันหนึ่งอ่ะไปกับ หกขบวนนะเป็นสิบสองขบวนเนี่ยวันหนึ่งสิบสองขบวนแล้ว เป้าหมาย น่าจะใช้การได้นะครับหกโมงเย็นวันนี้ครับจะพยายามทำให้ใช้การให้ทันความต้องการของพี่น้องประชาชนเพราะมีรถขบวนใหญ่ที่รออยู่ที่เชียงใหม่นะครับที่วิ่งไปแล้วยังไม่ได้ วิ่งกลับไปกรุงเทพนะครับ
ทีนี้ทางรัฐบาลเองต้องพิจารณาเรื่องของเขื่อนหรือว่าอะไรของลำน้ำยมเพิ่มเติมอีกไหมครับในในเรื่องนี้ครับเพราะว่า
เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะไปพูดคุยกันตอนเย็นนะครับที่ที่พื้นที่สุโขทัยเพราะว่าสุโขทัยตัวนี้ กำลังไหลไปรวมที่นั่นนะว่าเราจะเพิ่ม ระบบ ของความปลอดภัยนะครับโดยการสร้างเขื่อนใหญ่หรือสร้างอะไรที่มัน ทดแทนกันได้ถ้าหากว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องทำให้ให้เกิดความ รู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนะเห็นว่าน้ำท่วมครั้งหนึ่งก็จะทำแล้วอะไรแล้วอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้พูดกันไปนะครับเอาข้อเท็จจริงเอาข้อมูลพูดคุยกันเมื่อมีข้อมูลและความ เห็นอกเห็นใจกันมันก็จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้ เมื่อเช้าที่มาเนี่ย ยัง สิบเอ็ด เมตรหนึ่งเซน แต่วันนี้เนี่ย มันเป็น สิบเอ็ด เมตรสิบเก้าเซน เห็นไหมแต่นี่สิบ สิบสองเมตร อ่าสิบสองเมตรสิบเนี่ย สิบสองเมตร ยี่สิบนี่มันเกือบยี่สิบแล้ว ทีเนี่ย อ่าอันนี้สิบสองเมตร พึ่ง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 จะพึ่งจะต่อยเอา ความพึ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งพึ่งพึ่ง